ใต้สันติสุข
ผมเห็นใจจริงๆครับพ่อแม่พี่น้องทางที่อยู่ข้างใต้นี่จะออกไปทำมาหากินไปกรีดยางหรือไปทำอะไรก็ตามระแวดระวังทุกอย่าง
ในสายตาของคนข้างนอก ที่นั่นอาจจะดูน่ากลัว อันตราย และมีความรุนแรง แต่ในสายตาของคนข้างใน ที่นั่นยังคงเป็นบ้าน และทุกคนยังคงมีความหวังว่าสักวันทุกอย่างจะคลี่คลายและกลับสู่สภาวะปกติ
เอาแรงใจช่วยครับให้เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนครับทุกท่านที่เป็นปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับ
เราคนไทยด้วยกันรักกันไว้เถอะครับ
ฝากลูกน้องที่อยู่ชายแดนด้วยตอนนี้ว่าขอให้ปลอดภัยทุกคนทุกคนกลับมาหาครอบครัวอย่างมีความสุขนะครับ
ร่วมส่งแรงใจให้กับพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ติดตามการทำงานแก้ไขปัญหาและพัฒนาพื้นที่ในรายการใต้สันติสุข เพราะบ้านคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับทุกคน
ต้นยางยืนทนง ว่าสวดทรงไม่ยอมให้คม ต้านทานแรงลม ไม่เคยปราณหวั่นเกรง
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการใต้สันติสุข รายการเพื่อสร้างความเข้าใจของประชาชนทั้งในและนอกจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ ดำเนินรายการโดยผมธนชัยสุวรรณากาศ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลก ออกอากาศในระบบ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม หนึ่งพันยี่สิบหก กิโลเฮิรตซ์ ครับเป็นประจำครับที่รายการใต้สันติสุขของเราจะนำเรื่องราวที่หลากหลายและน่าสนใจของจังหวัดชายแดนภาคใต้มาบอกกล่าวแก่คุณผู้ฟังให้ได้รับทราบกันครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกล่าสุดที่เรายังคงต้องติดตามความคืบหน้าของสถานการณ์การแก้ไขวิกฤตการณ์ในแต่ละพื้นที่ ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ได้ดำเนินการตามมาตรการของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือสบค และของกระทรวงสาธารณสุขครับได้มีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามอยู่หลายแห่งที่โรงพยาบาลสนามค่ายมหาจักรีสิรินธรอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาก็ได้ทำการรักษาผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า และส่งผู้ที่พักฟื้นจนหายป่วยกลับบ้านแล้ว สามสิบห้า ราย เราจะไปติดตามรายละเอียดจากรายงานของทีมงานชีวิตดีๆที่ชายแดนใต้ครับ
กลุ่มผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ชุดแรกซึ่งเป็นคลัสเตอร์จากสถานบันเทิงในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ที่ย้ายออกจากโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ณ อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา และโรงพยาบาลจะนะจำนวน สามสิบหก ราย มารักษาตัวต่อในโรงพยาบาลสนามค่ายมหาจักรีสิรินธร อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับอนุญาตจากแพทย์ให้กลับบ้านได้แล้ว สามสิบห้า ราย และมีหนึ่งรายที่นำตัวส่งต่อไปยังโรงพยาบาล เนื่องจากยังมีอาการหายใจติดขัด นายชัยเดชปาละวงศ์นายอำเภอนาทวีกล่าวว่า ผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เข้ารับการรักษาตัวและฟื้นฟูร่างกายจำนวน สามสิบห้า ราย มีเจ้าหน้าที่ได้นำรถพยาบาลมารับตัวเพื่อนำไปส่งที่โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ณ อำเภอนาทวีจำนวน ยี่สิบ ราย และไปโรงพยาบาลหาดใหญ่จำนวน สิบห้า รายโดยจะมีครอบครัวและญาติมารอรับเพื่อเดินทางกลับบ้าน โดยก่อนส่งตัวกลับทางทีมแพทย์ได้ทำการซักซ้อมแนวทางการปฏิบัติตัว ซึ่งจะต้องกักตัวเองเป็นเวลา สิบสี่ วัน พร้อมกับการบันทึกรายละเอียดประจำวันเพื่อประเมินตนเอง นอกจากนี้ทางอำเภอจะจัดส่งข้อมูลของผู้ป่วยไปยังอำเภอภูมิลำเนา เพื่อให้คณะทำงานทั้งฝ่ายปกครองและฝ่ายสาธารณสุข ลงพื้นที่ติดตามอาการ และให้คำแนะนำตามมาตรการป้องกันโรค และหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้เพื่อสร้างความมั่นใจว่าเชื้อโรคเหล่านี้จะไม่มีการแพร่ระบาด หลังจากส่งตัวผู้ป่วยกลับบ้านแล้ว เจ้าหน้าที่ได้ทำการทำความสะอาดและฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อบริเวณรอบอาคาร กองร้อยสนับสนุน อาคารการช่วยรบ ค่ายมหาจักรีสิรินธร อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา และการทำความสะอาดเครื่องนอน หมอน มุ้ง ผ่านระบบการฆ่าเชื้อ ภายใต้มาตรการของกระทรวงสาธารณสุข เพื่อรองรับผู้ป่วยชุดต่อไป สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลา รายงาน
ในขณะที่จังหวัดสตูลก็มีข่าวดีนะครับว่าผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ระลอกเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของจังหวัดสตูลนั้นเป็นศูนย์แล้ว ก็ทำให้โรงพยาบาลสนามสำรองของจังหวัดสตูลอาจจะไม่ต้องใช้งานแล้วก็ได้ครับ ซึ่งทีมงานชีวิตดีๆที่ชายแดนใต้มีรายงานพิเศษในเรื่องนี้ครับ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอกเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในประเทศไทย ส่งผลให้ระลอกนี้สร้างความกังวลใจให้กับพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นเชื้อกลายพันธุ์สายพันธุ์อังกฤษ มีการแพร่ระบาดติดเชื้อกันง่ายขึ้น และก็หากโชคร้ายของประเทศไทย เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์อินเดียอาจจะเข้ามาในไทย ซึ่งจะสร้างความเสียหายมากไปกว่านี้ดังนั้นเพื่อรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดทำให้ผู้ป่วยเพิ่มขึ้น จังหวัดสตูลจึงร่วมประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมโรงพยาบาลสนามรอง จังหวัดสตูลกรณีมีผู้ป่วยจากโรคโควิด สิบเก้า เพิ่มจำนวนมาก โดยที่ประชุมรายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในจังหวัดสตูล จำนวนผู้ป่วยและแนวโน้มการติดเชื้อภายในจังหวัด เพื่อพิจารณาการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามรอง และติดตามความต้องการของโรงพยาบาลสนามหลักสำหรับจังหวัดสตูลมีโรงพยาบาลเพื่อรองรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า แบ่งเป็นสองส่วน ส่วนแรกก็คือโรงพยาบาลหลักสำหรับรักษาผู้ป่วย ส่วนแรกได้แก่โรงพยาบาลหลักโรงพยาบาลสตูลรองรับผู้ป่วยได้สิบหกเตียงและก็โรงพยาบาลสนามหลักได้แก่โรงพยาบาลท่าแพรองรับผู้ป่วยได้จำนวนเก้าสิบเตียงโรงพยาบาลทุ่งว่าสามารถรองรับผู้ป่วยได้อีกหกสิบเตียงส่วนที่สองโรงพยาบาลสนามรองซึ่งจะจัดพื้นที่สนามกีฬาและก็ยิมเนเซียมเพื่อรองรับผู้ป่วยกรณีที่มีจำนวนมากซึ่งจัดเตรียมไว้ห้าแห่งได้แก่สนามกีฬาราชกิจประการสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลสนามกีฬาบ้านกลางสนามกีฬาเทศบาลตำบลฉลุงและสนามกีฬาควนฟ้าแลบซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะได้ลงพื้นที่สำรวจเพื่อเตรียมความพร้อมในการติดตั้งอุปกรณ์และก็สิ่งอำนวยความสะดวกเช่นระบบน้ำประปาระบบอินเทอร์เน็ตกล้องวงจรปิดระบบไฟฟ้าไว้ล่วงหน้ากรณีที่มีความจำเป็นจะต้องเปิดใช้โรงพยาบาลสนามตามลำดับรวมสองร้อยหกสิบเตียงหากมีผู้ป่วยจำนวนเพิ่มมากขึ้นโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสตูลได้ขอรับการสนับสนุนเตียงกระดาษจาก เอส ซี จี ไว้แล้วด้านนายชาติชายชัยพิมลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลก็ได้กล่าวกับทีมงานชีวิตดีๆที่ชายแดนใต้ฟังว่าถือเป็นความโชคดีของจังหวัดสตูลและก็ความร่วมมือกันของเจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการแพทย์และพี่น้องประชาชนทำให้จังหวัดสตูลมีจำนวนผู้ป่วยจากโรคโควิด สิบเก้า จำนวนไม่มากจนถึงขั้นต้องเปิดโรงพยาบาลสนามรองเพื่อรองรับผู้ป่วยแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องเตรียมความพร้อมไว้ให้สามารถรองรับในสถานการณ์ฉุกเฉินได้ขณะที่ข่าวดีของจังหวัดสตูลโดยล่าสุดนายแพทย์สมบัติผดุงวิทย์วัฒนานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสตูลเปิดเผยกับทีมงานชีวิตดีๆที่ชายแดนใต้ฟังว่าได้รับแจ้งจากทีมสอบสวนโรคสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสตูลว่าขณะนี้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จังหวัดสตูลจำนวน สิบเจ็ด รายจากการระบาดระลอกเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลสตูลและก็โรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลท่าแพรักษาตัวหายครบทุกรายแล้วโดยผู้ป่วยรายล่าสุดแพทย์ให้กลับบ้านและก็เข้ารับการสังเกตอาการต่ออีก สิบสี่ วันส่งผลให้จังหวัดสตูลไม่มีผู้ป่วยจากการระบาดระลอกเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในพื้นที่โดยกล้าพูดได้ว่าตอนนี้ผู้ป่วยในสตูลเป็นศูนย์ทั้งหมดนั้นมาจากความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดสตูลที่ร่วมกันป้องกันสวมใส่หน้ากากอนามัยและปฏิบัติตามมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ อย่างเคร่งครัดทำให้จังหวัดสตูลไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นการสร้างสันติสุขในพื้นที่โดยแท้จริง อนุชา หมัดอดัมสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูลทีมงานชีวิตดีๆที่ชายแดนใต้รายงาน
ขอขอบคุณข้อมูลสถานการณ์จากทีมงานชีวิตดีๆที่ชายแดนใต้ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลา และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูลครับ ช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ก่อน ช่วงหน้าไปดูการทำงานของอสมในสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันครับ
ไปพิสูจน์มัสยิดที่สวยที่สุดในประเทศไทย ที่มัสยิดกลางปัตตานี แอบหนีไปสัมผัสสายหมอกที่ไอเยเวงแลนด์แดนยะลา แล้วพาหัวใจเดินเล่นริมหาดทรายขาว ที่อุทยานอ่าวมะนาวเขาตันหยงนราธิวาส ออกไปเปิดมุมมองใหม่ๆ สัมผัสกับมนต์เสน่ห์ดินแดนแห่งปลายด้ามขวาน แหล่งท่องเที่ยวที่ยังเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขเล็กๆ ของคนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ชีวิตดีๆที่ชายแดนใต้ พร้อมรอต้อนรับคุณอยู่เสมอ
ใต้สันติสุข
ติดตามรายการใต้สันติสุขกันต่อในช่วงที่สองครับช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ฟังไปติดตามบุคลากรที่มีบทบาทสำคัญในการดูแลด้านสาธารณสุขระดับหมู่บ้านนั่นก็คืออสมครับที่ขณะนี้ต้องรับหน้าที่เป็นด่านหน้าในการติดตามดูแลสุขอนามัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ และขณะเดียวกันนะครับเพื่อเป็นการดูแลอสมไปด้วยในการทำหน้าที่อย่างปลอดภัยทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยะลาจึงได้มอบวัสดุทางการแพทย์แก่อสมนักรบเสื้อเทาขับเคลื่อนพลังสุขภาพของชุมชนช่วยแก้ไขปัญหาสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในชุมชนซึ่งวัสดุทางการแพทย์ที่มอบให้แก่อสมนั้นก็ได้แก่หน้ากากอนามัยเจลล้างมือกระเป๋าเป้สนามผ่านทางประธานชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขจังหวัดยะลาครับนายตอเฮบุรอดียาและอสมระดับอำเภอทุกอำเภอในพื้นที่จังหวัดยะลาเพื่อใช้ในการปฏิบัติหน้าที่เป็นพลังสุขภาพของชุมชนช่วยแก้ไขปัญหาสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งก็มีท่านชัยสิทธิ์พานิชพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานในการมอบพร้อมด้วยนายแพทย์สงกรานต์ไหมชุมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยะลาผู้บริหารบุคลากรสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยะลาด้วยครับ สำหรับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมนั้นก็ถือว่าเป็นบุคคลจิตอาสาและพลังของเครือข่ายสุขภาพประชาชนที่มีบทบาทสำคัญยิ่งของไทยนะครับที่ได้ร่วมดำเนินงานด้านสุขภาพมานานถึง สี่สิบ ปีหรือ สี่ ทศวรรษแล้วซึ่งก็นับเป็นนวัตกรรมองค์กรจิตอาสาที่เครือข่ายภาคประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมและช่วยเป็นพลังพัฒนาชุมชนในด้านต่างๆอย่างเข้มแข็งมาโดยตลอดจนสามารถที่จะเรียกได้ว่าอสมคือพลังสุขภาพของชุมชนที่จะช่วยแก้ไขปัญหาสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในชุมชนอสมจังหวัดยะลานั้นนะครับก็มีจำนวนทั้งสิ้น ห้าพั พันสองร้อยหกสิบเอ็ด คน ซึ่งหนึ่งคนนั้นก็จะรับหน้าที่ดูแลประชาชนประมาณ สิบถึงสิบห้า หลังคาเรือน และรายงานการปฏิบัติหน้าที่ให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทราบต่อไป เพื่อเป็นการเฝ้าระวังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำการเคาะประตูบ้านให้ความรู้แก่ประชาชน ปฏิบัติตามมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ อย่างเคร่งครัด และคัดกรองสำรวจประชาชนที่มาจากจังหวัดพื้นที่เสี่ยง รวมทั้งผู้ที่กลับมาจากประเทศมาเลเซียในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้ทุกหลังคาเรือนด้วยขณะที่สิ่งสำคัญที่จะช่วยบรรเทาความรุนแรงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ลงได้นั่นก็คือวัคซีนนะครับ ซึ่งบทบาทของอสม.ก็มีส่วนในการสร้างความเข้าใจของประชาชนเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนด้วยการลงพื้นที่เคาะประตูบ้าน เราจะไปติดตามรายงานจากทีมงานชีวิตดีๆที่ชายแดนใต้ครับ
ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ยังไม่มีใครรู้ว่าจะจบลงเมื่อไหร่ สิ่งสำคัญคือวัคซีน ซึ่งรัฐบาลมีแผนในการจัดหาในระยะยาวและระยะฉุกเฉิน โดยประกาศให้การฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เป็นวาระแห่งชาติ ซึ่งที่ผ่านมาได้เร่งระดมฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรทางการแพทย์ และผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง และการจัดหาวัคซีนให้กับประชากรในประเทศ ได้รับกันทุกคน พร้อมทั้งการรณรงค์ประชาชน เปิดจองการฉีดวัคซีนกลุ่มประชาชนทั่วไป อายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี และกลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และผู้ป่วย เจ็ด กลุ่มโรคเรื้อรัง และจะไม่หยุดการจัดหาวัคซีน พร้อมทั้งสำรอง เพื่อความปลอดภัยของคนไทยทุกคน สำหรับในพื้นที่ของจังหวัดยะลา กลุ่มอสม.ตำบลบางโงยซีแน อำเภอยะหา จังหวัดยะลา นำโดยนายอาแซกาเซ็ง สาธารณสุขอำเภอยะหา ได้เร่งประชาสัมพันธ์เชิงรุก ลงพื้นที่หมู่บ้าน สร้างความเข้าใจแก่ประชาชน ในพื้นที่อำเภอยะหา เรื่องของการฉีดวัคซีน พร้อมแนะนำวิธีการลงทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อม เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับบริการการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า อย่างทั่วถึง นางมาสนะแวจิ อสม.หมู่ ห้า ตำบลบางโงยซีแน อำเภอยะหา จังหวัดยะลา ได้เปิดเผยว่า การลงพื้นที่ในครั้งนี้เพื่อต้องการให้ประชาชนได้ลงทะเบียนจองวัคซีนผ่านระบบหมอพร้อม ซึ่งจากการสำรวจความต้องการของชาวบ้าน พบว่ากลุ่มของผู้สูงอายุยังมีความกลัวเรื่องของผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น หลายคนมีโรคประจำตัว ทางเจ้าหน้าที่ได้ให้คำแนะนำในเบื้องต้น แต่ในขณะเดียวกัน ในกลุ่มของคนรุ่นใหม่ มีความต้องการในการเข้ารับบริการการฉีดวัคซีนมาก เพราะมีสุขภาพที่แข็งแรง แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ภาพรวมยังมีความเชื่อว่า หากมีชาวบ้านในพื้นที่ที่ลงทะเบียน และเข้ารับการฉีดวัคซีนเป็นตัวอย่าง ก็จะทำให้คนอื่นที่ยังไม่กล้าตัดสินใจ สามารถตัดสินใจเข้ารับการฉีดวัคซีนได้เช่นกัน ขณะที่นางสาวสุกัญญาเจ๊แต่ ชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่ห้า ตำบลบางโงยซีแน อำเภอยะหาจังหวัดยะลา ได้เปิดเผยว่าการลงพื้นที่ของอสม.ได้สร้างความเข้าใจในเรื่องของการฉีดวัคซีนให้กับตนเองมากยิ่งขึ้น ซึ่งที่ผ่านมามีความสงสัยว่าผู้ที่เป็นโรคประจำตัวจะสามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนได้หรือไม่ ซึ่งเป็นความพอใจส่วนบุคคล เป็นความสมัครใจ สำหรับตนเองมีโรคประจำตัวต้องปรึกษาหมอ ซึ่งหากได้รับคำตอบที่ไม่เป็นผลต่อการฉีด ก็พร้อมเข้ารับการฉีดวัคซีนอย่างแน่นอน คิดว่าวัคซีนน่าจะเป็นประโยชน์ สามารถป้องกันคนในครอบครัว เพื่อนๆ และทุกๆคน จึงอยากให้ทุกคนสมัครเข้ารับการฉีดวัคซีน เพื่อที่จะได้มีภูมิต้านทาน และป้องกันการแพร่ระบาดได้ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดยะลารายงาน
ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากทีมงานชีวิตดีๆที่ชายแดนใต้สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดยะลาด้วยครับวันนี้เวลาของรายการใต้สันติสุขหมดลงแล้วขอขอบคุณคุณผู้ฟังสำหรับการติดตามรับฟังนะครับและคุณผู้ฟังยังสามารถรับฟังรายการใต้สันติสุขย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube PRDradio Phitsanulok พร้อมกับกดติดตามและแจ้งเตือนรายการด้วยนะครับกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ใต้สันติสุข
ยะลา ใต้สุดสยาม เมืองงามชายแดน ปัตตานี ถิ่นธรรมชาติงามตา นราธิวาส ป่าโจ้ตรึงใจ
สามจังหวัดชายแดนใต้ ดินแดนแห่งความหลากหลายทางวัฒนธรรม ผสมผสานกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่ลงตัว ที่รอให้ทุกคนไปสัมผัสความงดงามณดินแดนปลายด้ามขวานแห่งนี้ ชีวิตดีดีที่ชายแดนใต้
สมบูรณ์กว่าใคร